ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ ตำราเทพสะกดวิญญาณ ตอนที่ 70 ชั่วพริบตา ไปหยุนเฟยพลันเงยหน้าขึ้นสีหน้าอำมหิตที่ยากจะได้เห็นฉายชัดบนใบหน้ามันเขม้นมองชายหนุ่มชุดดำด้วยแววตาเย็นชา ไสหัวไป ความเดือดดาลอย่างกระทันหันของไปหยุนเฟยสร้างความตื่นตะลึงแก่ผู้คนรอบด้านไปชั่วขณะโดยเฉพาะหลิวเมิ่งและเสี่ยวหนิงที่ไม่เคยเห็นท่าทีของไปหยุนเฟยเช่นนี้มาก่อนทั้งคู่จึงได้แต่มองดูด้วยใบหน้าตื่นตระหนก แต่สำหรับชายหนุ่มชุดดำหลังจากมองดูไปหยุนเฟยอย่างตื่นตะลึงไปชั่วขณะก็ชี้ปลายจมูกตนเองด้วยสีหน้าเหลือเชื่อพร้อมกับเอ่ยปากถาม เจ้าเรียกข้าไสหัวไป ไปหยุนเฟยเหลือบตามองหลิวเมิ่งด้วยใบหน้าบึ้งตึงก่อนจะเขม้นมองชายหนุ่มพร้อมกล่าวอย่างขุ่นเคืองว่า ข้าไม่สนใจว่าเจ้ามาจากไหน แต่ยามนี้ข้าอารมณ์ไม่ดี ดังนั้นอย่าได้แสหาเรื่อง ชายหนุ่มชุดดำเบิกตากว้างจ้องมองไปหยุนเฟยอยู่ชั่วขณะ แต่จู่ๆความเดือดดาลสุดขีดของมันราวกับแปรเปลี่ยนเป็นความขบขันจนต้องหัวเราะออกมามันชี้นิ้วยังไปหยุนเฟยพลางกล่าวว่า ฮ่าฮ่า ไม่เลวไม่เลว ไม่คิดว่าเจ้าจะกล้ากล่าวเช่นนี้กับท่านปู่ของเจ้า เจ้าต้องการเล่นบทวีรบุรุษต่อหน้าหญิงงามกระมัง เฮ้อ อย่าได้ไม่รู้จักประมาณตนเกินไปนัก ขณะกล่าววาจาจู่ๆมันก็ยื่นมือคว้าคอเสื้อไปหยุนเฟยโดยไม่บอกกล่าวล่วงหน้า คนผู้นี้นับว่าไม่รู้จักกฎเกณฑ์และมารยาทแม้แต่น้อยเพียงพูดจาขัดแย้งกันไม่กี่คำก็ลงมือจู่โจมใส่ทันที เห็นคู่ต่อสู้จู่โจมอย่างปลอดโปร่งแต่กลับเปี่ยมด้วยพลังแก้วตาไปหยุนเฟยก็หดแคบลงมันรีบพลิกกายชกหมัดขวาออกปะทะกับฝ่ามือของฝ่ายตรงข้ามอย่างฉับพลันเสียงแผ่วทุ้มดังขึ้นพร้อมกับชายหนุ่มชุดดำล่าถอยออกไปสองก้าว แต่ม้านั่งที่ไปหยุนเฟยนั่งอยู่ก็ส่งเสียงเอียดอาร์ตราวกับถูกบิดด้วยแรงมหาศาล โอ้ ผู้ฝึกปรือวิญญาณ หลังจากยั้งร่างลงได้ชายหนุ่มชุดดำก็อุทานด้วยสีหน้าตื่นตะลึงมันถึงกับใช้สายตาตื่นเต้นยินดีมองดูไปหยุนเฟย ฮ่าฮ่า ผู้ใดจะคาดคิดว่าเจ้าจะเป็นผู้ฝึกปรือวิญญาณ ประเสริฐประเสริฐมากท่านปู่ของเจ้าคนนี้ชอบเหยียบย่ำคู่ต่อสู้ที่เข้มแข็งเป็นที่สุด กล่าวจบมันก็รุกจู่โจมใส่ไปหยุนเฟยอีกครั้งด้วยสีหน้าเปี่ยมด้วยความตื่นเต้น น่าขัน ไปหยุนเฟยประหลาดใจยิ่งที่เห็นอีกฝ่ายพุ่งเข้าหาอีกครั้งดวงตามันทอประกายดุร้ายชั่วพริบตาไปหยุนเฟยยืนขึ้นและสืบเท้าออกหมัดชกใส่ใบหน้าศัตรู แววตาของอีกฝ่ายทว่าประหาดหลาจ่อนจะเร่งความเร็วทะยานร่างมาถึงด้านซ้ายของไปหยุนเฟยราวกับแมวป่ามันกางมือเป็นกรงเล็บตะกุยเข้าใส่ลำคอไปหยุนเฟยอย่างอำมหิต เล็บมือชายหนุ่มชุดดำยาวกว่าคนทั่วไปมากนักมิหนำซ้ำยังเปล่งประกายเย็นเยียบกรงเล็บนี้ตะกุยใส่เส้นเลือดใหญ่ที่คอไปหยุนเฟยแต่ก็กระทบถูกเพียงเงาร่างลวงตา ไปหยุนเฟยพุ่งถอยครึ่งก้าวจากนั้นชกหมัดใส่ไหล่ขวาของคู่ต่อสู้อย่างถนัดถนี แม้ไม่ได้ใช้ออกด้วยวิชาระลอกคลื่น แต่พลังของหมัดนี้ยังคงหนักหน่วงพอจะส่งชายหนุ่มชุดดำล่าถอยออกไปไม่หยุดกระทั่งกระแทกชนใส่โต๊ะด้านหลังจึงยั้งกายลงได้ ขณะบีบนวดหัวไหล่มันก็มองดูไปหยุนเฟยด้วยสีหน้าตื่นตะลึง วีรชนวิญญาณระดับกลาง หลังแลกเปลี่ยนกระบวนท่าอย่างเชิงทั้งสองก็ทราบฝีมือของอีกฝ่ายชายหนุ่มทั้งสองล้วนบรรลุด่านวีรชนวิญญาณระดับกลาง ผู้คนรอบด้านบนชั้นสองต่างหลบหนีไปตั้งแต่ที่ทั้งสองเริ่มประมือกันยามนี้หลงเหลือเพียงคนทั้งสี่ที่ยังรั้งอยู่หลิวเมิ่งและเสี่ยวหนิงทั้งสองล่าถอยไปอยู่ด้านข้างมองดูชายหนุ่มชุดดำตรงหน้าด้วยสีหน้าสับสน ฮิฮิไม่เลวไม่เลวผู้ใดจะคาดคิดว่าข้าจะมองผิด ไม่นึกเลยว่าเจ้าจะเป็นผู้ฝึกปรือวิญญาณที่มีพลังทัดเทียมกับข้า ชายหนุ่มชุดดำกวัดแกว่งแขนขวาด้วยท่าทีโอหังดังเดิมยามมองดูหลิวเมิ่งที่ด้านหลังไปหยุนเฟยดวงตามันกลอกกลิ้งพลางกล่าวกลั้วหัวเราะว่า แม่นางเจ้ารอดูข้าขยี้มันเป็นเศษเนื้อแล้วค่อยติดตามข้าไป กล่าวจบคำก็หันไปเขม้นมองไปหยุนเฟยอีกครั้ง หลังจากล่าถอยออกไปหลายก้าวก็กล่าวว่า เฮ้อเจ้าเด็กน้อยอย่าคิดว่ามีพลังทัดเทียมกันแล้วจะรับมือข้าได้ขอบอกให้เจ้ารู้ว่าข้าร้ายกาจกว่าเจ้ามากนักมากจนเจ้าไม่อาจคาดฝันถึงได้ ข้าจะให้เจ้าได้ลิ้มรสสิ่งที่ผู้ฝึกปรือวิญญาณจากสำนักต่ำต้อยอย่างเจ้าไม่เคยพบเจอมาก่อนในชีวิต ชายหนุ่มชุดดำยกมือซ้ายขึ้นสะบัดไปด้านหน้าเงาร่างสีเทาขนาดมหึมาก็ปรากฏขึ้นจากอากาศธาตุเบื้องหน้ามันโดยไม่มีวี่แววล่วงหน้า ไปหยุนเฟยลอบประหลาดใจอยู่บ้างเมื่อเห็นอีกฝ่ายล่าถอยไป แต่พริบตาได้เห็นตัวตนของเงาสีเทาตรงหน้าใบหน้ามันต้องแปรเปลี่ยนอย่างใหญ่หลวงดวงตาไปหยุนเฟยเบิกกว้างพร้อมกับใบหน้าเปี่ยมด้วยความตื่นตะลึง สุนัขป่าสีเทาขนาดมหึมาจู่ๆก็ปรากฏขึ้นที่เบื้องหน้าชายหนุ่มชุดดำสุนัขป่าตัวนี้ขนาดเท่าวัวขาทั้งสี่ข้างเปี่ยมด้วยกล้ามเนื้อที่ทรงพลังขนสีเทาหยาบหนาราวเข็มปักปกคลุมไปทั้งร่างมีหนำซ้ำยังสะท้อนแสงแวววับตัวมันโก่งขึ้นเล็กน้อย เขี้ยวงอกโผล่ออกมาจากปากที่น้ำลายหยาดหยาดออกมาอย่างเชื่องช้าดวงตามันแดงก่ำแต่ดูราวกับไร้วิญญาณ รังสีอำมหิตพุ่งกระทบใบหน้าไปหยุนเฟยส่งผลให้ชายหนุ่มต้องล่าถอยโดยไม่รู้สึกตัวด้วยความแตกตื่นดวงตาก็ปรากฏความตื่นตระหนกอย่างชัดเจน นี่เป็นครั้งแรกที่ไปหยุนเฟยต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ไม่อาจคาดการได้เช่นนี้ บนถนนกว้างใหญ่ที่ห่างจากภัตตาคารแห่งนี้ไปหลายลี้บุรุษสวมผ้าคลุมสีเงินไว้ผมยาวกำลังเดินครุ่นคิดอย่างเชื่องช้าคนผู้นี้จะเป็นใครหากไม่ใช่หงยิน และเช่นเคยบนไหล่หงยินมีมุสิกสีขาวตัวเล็กที่นอนหมอบสงบนิ่งราวหลับไหลอยู่ แต่จู่ๆหมวดที่ยาวเหยียดของมันก็สั่นกระตุกแล้วมุสิกขาวก็พลันลืมตาขึ้น มิคาดว่าดวงตาของมุสิกตัวเล็กนี้จะฉายแววประหลาดใจสุดขีดเช่นเดียวกับมนุษย์ จากนั้นมุสิกสีขาวจึงเหยียดกายส่งเสียงร้องขึ้นสองครา เมื่อสัมผัสได้ถึงท่าทีอันผิดปกติของมุสิกบนไหล่หงยินก็พลันหยุดเท้าเอียงคอมองอย่างงุนงงก่อนจะเอ่ยปากถามเสียงค่อย มีอะไรหรือเสี่ยวถัง เสี่ยวถังยืดร่างขึ้นยืนดั่งมนุษย์ดูราวกับกำลังจับสัมผัสอย่างละเอียดครู่ต่อมาจึงใช้กรงเล็บทั้งคู่ชี้ไปด้านซ้ายมือของหงยินพร้อมกับส่งเสียงร้องสองครา หงยินขมวดคิ้วเล็กน้อยก่อนจะหันไปยังทิศทางนั้น จากนั้นหลับตาจับสัมผัสอยู่หลายอึดใจจู่ๆหงยินก็ลืมตาขึ้นส่งประกายแวววับ กลิ่นอายอสูรวิญญาณ มีหนำซ้ำความรู้สึกเช่นนี้ ไม่ทันกล่าวจบคำมันก็ขมวดคิ้วแนบแน่นยิ่งขึ้น หลังจากใคร่ครวญชั่วครู่จึงหันกายดลเข้าตรอกไปชั่วขณะที่เดินผ่านหัวมุมภายในตรอกหงยินก็พลันสาบสูญไป เหล่าผู้คนที่สัญจรผ่านไปมาบนท้องถนนตามปกติกลับไม่มีผู้ใดสังเกตเห็นว่ามีคนผู้หนึ่งเพิ่งหายสาบสูญไปในอากาศธาตุ ภายในภัตตาคารเมื่อได้เห็นท่าทีตื่นตะลึงบนใบหน้าไปหยุนเฟยชายหนุ่มชุดดำก็ระเบิดเสียงหัวเราะอย่างลำพองพร้อมกับกล่าวด้วยความโอหัง เป็นไร แตกตื่นแล้วหรือไม่ เจ้าคงไม่เคยพบพานเรื่องเช่นนี้กระมัง หวาดหลัวแล้วหรือไม่ เฮ้อพวกเราสามารถเก็บอสูรวิญญาณไว้ในแหวนช่องมิติได้เศษสวะจากสำนักต่ำต้อยอย่างเจ้ามีหรือจะเข้าใจเคล็ดวิชาเร้นลับของสำนักเจ้าศูนย์ข้าได้ สุนัขป่าอสนีบาตจัดการมันให้แก่ข้า ด้วยคำสั่งของผู้เป็นนายสุนัขป่าสีเทาตัวใหญ่จึงกระโจนอย่างฉับพลันใส่ใบหน้าไปหยุนเฟยในชั่วพริบตาพร้อมกับปากที่อ้ากว้าง ไปหยุนเฟยถึงกับได้กลิ่นเหม็นสาบโชยมาจากปากที่ใหญ่โตเท่าชามอ่างของมันได้ ไปหยุนเฟยแตกตื่นอย่างใหญ่หลวงนี่ต่างจากฝูงสุนัขป่าที่มันเคยต่อสู้เมื่อครั้งเดินทางข้ามภูเขาสุนัขป่าธรรมดาในป่าพวกนั้นเมื่อเทียบกับสุนัขป่าตัวนี้ถึงกับกลายเป็นลูกแมวไป ที่สำคัญความเร็วของมันยังเหนือกว่าที่ไปหยุนเฟยจินตนาการไว้มากนักชั่วขณะที่เห็นมันขยับเคลื่อนไหวตัวของมันก็มาอยู่ที่ตรงหน้าไปหยุนเฟยในบัดดล ไปหยุนเฟยรีบเคลื่อนเท้าถลายร่างไปด้านซ้ายโดยสัญชาตญาณ แต่กรงเล็บที่แหลมคมราวใบมีดของสุนัขป่าอสนีบาตมาถึงข้างหูแล้ว ไปหยุนเฟยรีบสลับเท้าอย่างต่อเนื่องเคลื่อนกายออกไปสองเชี้ยในพริบตาค่อยหลบเลี่ยงท่าจู่โจมนี้พ้น กระนั้นยามที่ร่างใหญ่โตของสุนัขป่าอสนีบาตเฉียดผ่านกายมันไปจู่ๆสีหน้าไปหยุนเฟยต้องแปรเปลี่ยนอย่างใหญ่หลวง นั่นเพราะที่อยู่ด้านหลังมันคือหลิวเมิ่ง ด้วยความแตกตื่น ไปหยุนเฟยจึงหลบเลี่ยงโดยสัญชาตญาณ แต่ตัวมันกลับลืมเลือนเรื่องสำคัญที่สุดนี้ไป พริบตาเดียวหัวใจไปหยุนเฟยก็แทบจะหยุดเต้นมันพลิกกายอย่างหักโหมจึงมองเห็นสุนัขป่าอสนีบาตกระโจนเข้าใส่หญิงสาวทั้งสองคน ที่จริงระยะห่างจากไปหยุนเฟยถึงหญิงสาวทั้งสองนับว่าห่างไกลเพียงพอให้มันและชายหนุ่มชุดดำต่อสู้กันได้อย่างเต็มที่ แต่กระนั้นผู้ใดจะคาดคิดว่าชายหนุ่มชุดดำจะพลันปลดปล่อยอสูรวิญญาณออกมาจู่โจมใส่ แต่สำหรับสุนัขป่าอสนีบาตแล้วระยะทางเพียงเท่านี้นับว่าไร้ความหมาย ไปหยุนเฟยหมายจะร้องเตือนแต่ก็ไม่ทันท่วงทีดวงตามันเปลี่ยนเป็นแดงฉานขณะที่เร่งเร้าพลังวิญญาณทั้งมวลสู่สองขา จากนั้นทุ่มเทพลังควบคุมกระดูกล้ำน้ำเนื่อนและจุดชีพจรบนข้าทั้งสองข้างเร่งความเร็วพุ่งเข้าหาหลิวเมิ่งสุดกำลัง แต่นั่นยังไม่เพียงพอ ด้วยตำแหน่งที่มันอยู่ย่อมไม่อาจพุ่งไปหาหลิวเมิ่งได้ก่อนสุนัขป่าอสนีบาตอย่างแน่นอน ทั้งหมดนี้บรรยายอย่างยืดยาวแต่กลับเกิดขึ้นในพริบตายามที่ไปหยุนเฟยเพิ่งขยับเคลื่อนไหวก็เห็นหลิวเมิ่งขยับร่างฉุดดึงเสี่ยวหนิงที่อยู่ข้างกายหลบเลี่ยงกรงเล็บที่จู่โจมใส่ได้อย่างฉิวเฉียด แก้วตาไปหยุนเฟยหดวูบมันรีบทะยานร่างไปข้างกายหลิวเมิ่งเมิ่งแล่งและผลักนางออกไปสองก้าวก่อนจะยกหมัดขวาขึ้นชกใส่ข้างลำตัวสุนัขป่าอสนีบาตที่เพิ่งหยั่งเท้าลงพื้นอย่างดุดัน โครม เสียงกึกก้องดังขึ้นพร้อมกับสุนัขป่าอสนีบาตที่ถูกชกกระเด็นข้ามโต๊ะออกไปหลายวากรงเล็บของมันจิกแน่นใส่เนื้อไม้สร้างรอยเล็บเป็นแนวยาวบนพื้นสุดท้ายจึงยั้งร่างลงได้ก่อนจะกระโจนเข้ามาอีกครั้งโดยไม่รีรอ ดวงตาไปหยุนเฟยทอแววอำมหิตแทนที่จะหลบเลี่ยงมันกลับขยับร่างพุ่งกายเข้าปะทะ เห็นสุนัขป่าอสนีบาตวัดกรงเล็บใส่ ไปหยุนเฟยจึงฟุบร่างหลบเลี่ยงชั่วขณะที่หัวของสุนัขป่าเฉียดผ่านไปร่างที่ฟุบลงของไปหยุนเฟยกลับชะงักค้างแล้วขยับร่างเหยียดกายขึ้นยืนอีกครั้ง พร้อมกับเส้นเลือดดำบนแขนขวาเบ่งพองขึ้นก่อนจะชกใส่ลำตัวสุนัขป่าอสนีบาตอย่างหักโหม พลังหมัดก้าวทบ เสียงหนักทึบดังแว่วมาอีกครั้ง แต่ฟังดูคล้ายมีเสียงราวฉีกแพรผสานมาแผ่วเบาพร้อมกันนั้นร่างใหญ่โตของสุนัขป่าอสนีบาตก็ถูกชกลอยละลิ้วเป็นวงโค้งออกไปหาชายหนุ่มในชุดดำที่ยืนอยู่ตรงหน้าไปหยุนเฟย เดิมทีชายหนุ่มในชุดดำมองดูการต่อสู้ระหว่างไปหยุนเฟยกับสุนัขป่าอสนีบาตด้วยความสนใจอย่างยิ่ง แต่เมื่อครู่มันเห็นอสูรวิญญาณของตนถูกคู่ต่อสู้ชกกระเด็นจิตใจมันก็สะท้านหวั่นไหวรีบหลบเลี่ยงไปด้านข้าง สุนัขป่าอสนีบาตพลิกตัวกลางอากาศลงสู่พื้นอย่างมั่นคงอีกครั้ง แม้จะถูกพลังหมัดก้าวทบอย่างถนัดถนี่แต่ดูจากภายนอกกลับไม่ได้รับผลกระทบแม้แต่น้อยอาจบางทีมันยังไม่รู้สึกถึงอาการบาดเจ็บภายในก็เป็นได้ หลังจากส่งเสียงคำรามสุนัขป่าสีเทาก็พุ่งเข้าจู่โจมใส่ไปหยุนเฟยอีกครั้ง ไปหยุนเฟยแสดงสีหน้าเคร่งเครียดมันยื่นมือขวาออกก็ปรากฏทวนสีแดงฉานอยู่ในมือเตรียมจะพุ่งทะยานเข้าปะทะกับศัตรูอีกครั้ง แต่กระนั้นขณะสืบเท้าไปได้ครึ่งก้าวก็ต้องชะงักกลางคันเนื่องเพราะมีบุรุษผู้หนึ่งปรากฏกายขึ้นที่กึ่งกลางระหว่างมันกับสุนัขป่าอสนีบาต ไร้วี่แววล่วงหน้าไม่ว่าผู้ใดก็ไม่ทราบว่าบุรุษผู้นี้ปรากฏกายขึ้นได้อย่างไรราวกับที่แห่งนี้จู่ๆก็มีคนอีกผู้หนึ่งปรากฏขึ้นจากอากาศธาตุ จะเป็นผู้ใดหากไม่ใช่หงยิน สนับสนุนช่องได้โดยการกดขอบคุณ Super Thanks ด้านล่างหรือสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป ตำราเทพสะกดวิญญาณ